สวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับ ไม้เก่านะฮะโกสนไม้เก่าไม้สะสมราคาถูกครับ นะวันนี้นายหัวเอาไม้แพงมาขายถูกอีกแล้วครับผมนะคนอื่นเขาขายกัน500-600ครับนายหัวเอามาให้วันนี้มีอะไรบ้างครับผมนะ วันนี้ครับผมนะไม้สวยๆข้างหน้านี่นะฮะดูครับรัศมีจันทร์ครับผมหลายคนนั้นนะครับ อยากได้ไม้ที่เป็นไม้สวยๆงามๆต้นสูงๆใหญ่ๆวันก่อนนายหัวทำให้แล้วนะครับ ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับผมนะยังมีอยู่นะครับนะเราทำจำนวนให้ครับ แต่วันนี้ครับผมนะไม้เก่าไม้สวยครับเป็นไม้สะสมกันเลยทีเดียวดูฮะสวยไหมครับแบบนี้ฮะนะต้นนี้ปางทิพย์นะครับผมโอ้โหงามกันแบบนี้เลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับเจอนายหัวต้องเจอมะพร้าวสับนะฮะเพราะอะไรนายหัวเน้นทุกคลิปเลยนะเพราะว่าครับผมมะพร้าวสับเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนกระถางให้น้องนะฮะเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้เราเนี่ยช่วงหน้าฝนครับทำให้ไม้ของเราครับ ไม่เหี่ยวไม่เฉารากไม่เน่าโคนไม่เน่าการระบายน้ำดีนะครับ ใบจะไม่ร่วงนะครับผมนี่ฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะฟ้าหลังฝนนั้น แดดแรงเสมอครับผมเราต้องหลบแดดหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะฮะเพราะว่าถ้าฝนตกแล้วแดดออกนะครับแสบปวดแสบร้อนนะคนก็นะฮะต้นไม้ก็เหมือนคนแหละครับผมนะฮะวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับผมกับไม้สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้รัศมีจันทร์สวยไหมฮะนะพุ่มสวยช่อสวยเลยทีเดียวครับ แล้วทุกฟอร์มเป็นฟอร์มแบบนี้หมดครับผมนะรัศมีจันทร์ครับใครที่สนใจรัศมีจันทร์อ้าวราคาเท่าไหร่นายหัวยังไม่ได้แจ้งราคาฉันเลย อ๋อวันนี้นะจากไม้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะไม้ราคาสูงแน่นอนครับจาก350ก็มีครับนะ400กว่า500 600ก็มีเราก็ไม่ขายนะราคานั้นนะเราให้ไปในราคาเพียง290 บาทดีไหมครับนะเพื่อให้ท่านนั้นได้ของดีในราคาถูกกันไปเลยครับผมนะเอานะเอาเบอร์โทรก่อนไหมเบอร์โทรครับจดได้เลยฮะ 0636974664 ครับผมนะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมนะโทรสั่งตามไลน์นี้หรือ inbox มาก็ได้นะฮะอ่ะต้นนี้ครับรัศมีจันทร์ครับในราคาเพียง290 บาทครับคุณจะได้ฟอร์มแบบนี้ฮะนะบางคนบอกนายหัวฉันอยากได้ต้นนั้นนะต้นที่ว่านายหัวโชว์นั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าครับนะถ้าท่านนะฮะ add ไลน์มานะครับหรือ inbox มาเราจะส่งรูปต้นที่ท่านจะได้ก่อนดีไหมครับยกเว้นถ้าโทรนะเราจะเลือกต้นที่สวยที่สุดที่มีอยู่ให้ก็แล้วกันครับเพราะบางคนนะครับผมนะพลาดต้นนี้ไปแต่เราส่งต้นอื่นไปให้แต่ฟอร์มเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับเพราะว่าทุกต้นครับฟอร์มเดียวกันหมดนะครับผมนะเอาตามนี้แล้วกันนะแต่ว่าสวยแบบนี้โอเคไหมฮะ <laughs> เอาต้นนี้ครับรัศมีจันทร์ฮะ280 บาทนะฮะนะเอ้ย290 บาทนะแหมนายหัวจะไปลดอีกเหรอไม่ได้แล้วฮะนะเพราะว่ามันเยอะแล้วฮะเอ้า290ครับต้นนี้รัศมีจันทร์ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยฮะไม้สวยๆต้นนี้รัศมีจันทร์ครับต้นต่อมาฮะ นี่สวยไหมฮะต้นนี้ปางทิพย์ครับดูฮะใบสวยๆแบบนี้ปางทิพย์นี่เขาขายตั้ง500-600ดูบางคนไปขาย900ฮะแต่นายหัวให้เพียง290 บาทจัดไปเลยฮะนะต้นสูงด้วยนะครับผมต้นนี้ฮะปางทิพย์ครับผมนะมีฟอร์มแบบนี้หมดเลยฮะปางทิพย์นะฮะนะแล้วนี่ครับผมนะใครที่ชอบไม้ที่ไม่สูงมากนะนายหัวฉันอยากได้ฉันอยากได้เอาไปเลยฮะกุหลาบครับกุหลาบต้นนี้จากราคา550 บาทนะฮะให้ไปในราคาเพียง290 บาทนี่ฮะสวยๆกันแบบนี้เลยครับสำหรับกุหลาบนะใครที่สนใจกุหลาบก็เอาไปได้เลยครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับนะเหมือนที่บอกอะก่อนที่จะส่งนะครับใคร add ไลน์มา add inbox มาเนี่ยเราจะส่งรูปให้ดูก่อนนะครับผมว่าต้นไหนนะฮะอ่ะต้นต่อมาครับผมต้นนี้
ดาวเหนือ
ดาวเหนือครับมาต้นนี้ดาวเหนือนะหายากเลยทีเดียวครับนี่ฮะไม้เก่าหายากดูสิครับฟอร์มสูงขนาดนี้ประมาณ60 เซนนะต้นนี้ดำเมี่ยมเลยสวยมากเลยนะครับผมดาวเหนือครับนะสีสันน่าค้นหามากนะฮะนี่ครับไม้เก่านี่เขาสามารถโดนแดดได้มากกว่าไม้ใหม่นะแต่ที่สำคัญนี่อย่าให้ยอดเดินแดดโดนแดดนะครับผมนะไว้ใต้บ้านใต้ชายคาได้ไม่เป็นไรครับต้นนี้ดาวเหนือครับในราคาเพียง290 บาทครับผมนะดาวเหนือครับผม
ใหญ่
นะอ่ะต้นต่อมาครับฮะ
เฉลิม เฉลิมกรุง
เฉลิมกรุงครับผมนี่ฮะใครไปวิกหนังเมื่อก่อนครับผมนะต้องเจอเฉลิมกรุงฮะ <laughs> นะบ่งบอกถึงอายุไหมเอ้าต้นนี้ครับผมนะเฉลิมกรุงครับผมต้นนี้ก็60กว่าเซนนะหรือว่า70เซนนะวันนี้แล้วไม้ต้นนี้ครับนะเป็นไม้ดูฮะนะ ดูครับดูฮะนะนี่ไม่ใช่อะไรฮะเสียบยอดฮะเป็นไม้เสียบยอดครับผมนะแบบนี้คุณได้ของดีในราคาถูกแน่นอนนะ290 บาทเท่านั้นครับต้นนี้เฉลิมกรุงฮะ
โอ้แต่ละ
มา
ตระการชัยศรี
ต้นนี่
ฮะตะการชัยศรีครับผมนะต้นนี้มี2กิ่งนะ
ตระการ
ใช่ไหม
ตะการชัยศรีครับผมเป็นไม้หายากนะฮะนี่ครับผมแล้วก็เป็นไม้ที่ทนนะฮะนี่ครับตะการชัยศรีครับต้นนี้ฮะต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ฮะ
มีลูกไม้
ลูกไม้ครับแต่สวยนะเป็นลูกไม้ใบตีดูสีเขาสิครับ
ต้นเดียวนะ
นะมีเพียงกระถางเดียวด้วยฮะได้แล้วได้เลยฮะสีสวยมากครับผมนะลูกไม้ครับผมต้นนี้ฮะนะใครรับก็พิมพ์ลูกไม้มาด้วยนะนี่คือต้นที่หนึ่งนะเดี๋ยวนายหัวไม่รู้ว่ากี่ต้นนะแอดมินเขาจัดให้นายหัวก็เลยจัดให้ครับนะเพราะว่าแอดมินคนดูแลไม้ให้นายหัวขายอย่างเดียวฮะมณีเมขลาครับโอ้พุ่มใหญ่มากฮะนี่คือส่วนใหญ่นะไม้ส่วนใหญ่เนี่ยอย่ามีต้นเดียวนะต้นเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นฟอร์ม สวยๆแบบนี้มณีเมฆขลาครับผมนะสวยๆครับนะสูงต้นนี้ประมาณ80เซนเลยทีเดียวครับผมแล้วมีหลายกิ่งด้วยนะ1 2 3 4ฮะนะกิ่งเล็กอีกกิ่งหนึ่งเป็น5กิ่งนะอ่ะสวยๆแบบนี้ครับมณีเมฆขลาครับผมนะ
เมตร
เอาไปเลยครับนะในราคาเพียง290 บาทเท่านั้นครับ
เจนจิรา
เจนจิราครับผมต้นนี้ฮะดูฮะนะมี3ช่อนะ4ช่อ5ช่อเลยทีเดียว6ช่อครับผมเจนจิราครับผมนะไม้สวยๆต้นนี้นะครับใครที่อยากได้ฟอร์มพุ่มครับนะไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้น้องได้เลยนะไม้สวยมากครับเจนจิราครับผม นะฮะ
อันนี้นายหัวไม่รู้ชื่อ
นายหัวไม่รู้ชื่อครับนะใครรู้ชื่อก็บอกด้วยนะครับผมนะแต่เวลาโทรมาหานายหัวบอกว่าเอาต้นที่ไม่รู้ชื่อนายหัวนะเอาไปเลยฮะนะคือต้นนี้นะประมาณ60กว่าเซนเลยทีเดียวครับไม่รู้ชื่อนะฮะนะไม้นี้สามารถเลี้ยงแดดได้นะครับผมนะต้นนี้สวยๆเลยทีเดียวครับนะฮะต้นนี้ไม่รู้ชื่อนะฮะนะอ่ะมีใครรับก็เอาไปเลยในราคาเพียง290 บาทครับผมนะวันนี้เอาไม้แพงมาขายถูกกันอีกแล้วครับ
ยอดทองยอดทอง
นี่ฮะยอดทองครับผมนะสีสดใสแบบนี้ครับแล้วดูใบเขาเนี่ยใบมีครบทุกใบฮะไม่มีร่วงเลยนะฮะนะสวยๆกันแบบนี้ครับยอดทองฮะในราคาเพียง290 บาทนะฮะไม้สวยๆต้นนี้ครับอ่ะมา
ก็ตามหากันให้ควัก
อะไรล่ะครับก็ตามหากันครับ
พระนคร
พระนครครับผมนะนี่สวยไหมพระนครครับนะสวยๆแบบนี้ฮะพระนครนะใครสนใจพระนครต้นนี้เลยทีเดียวฮะกระถางแตกนะฮะกระถางแตกก็ไม่เป็นไรฮะนะแตกเฉพาะกระถางแต่ไม้ไม่มีปัญหาแน่นอนฮะ <laughs> เอา
พระเอกมาแล้ว
พระเอกมาแล้ว
นำโชค
นำโชคครับผมต้นนี้นี่ฮะนำโชคนะฮะพระเอกของเรานะฮะสวยงามแบบนี้ครับผมนะนี่คือนำโชคครับสวยๆกันเลยทีเดียวครับผมนี่ฮะสวยไหมแม่สูงก็สูงนะฮะ60กว่าเซนเลยทีเดียวแต่ละต้นนะโอ้ต้นนี้ร่วมเม็ดเลยทีเดียวครับผมนะ290 บาทนะเอ้ย290 บาทนะ จังหวัดอุบลราชธานีครับผมต้นนี้ฮะดูฮะนะเป็นไม้นี่สามารถออกแดดได้นะครับผมนะค่อยๆออกแดดหน่อยนะเพราะยอดเขานี่ยัง เราเลี้ยงในร่มนะฮะแต่ว่าที่จริงนี่ไม้นี่ออกแดดได้เลยครับผมนะจังหวัดอุบลราชธานีครับต้นนี้สวยๆแบบนี้ครับนะสำหรับอุบลราชธานีฮะนะ มีใครอยากได้ก็เอาไปเลยทีเดียวครับผมนะ
ไม้เด็ด
อุบลราชธานีฮะ
อันนี้รุ่งอรุณแต่ว่า
รุ่งอรุณในราคา
อีกราคาหนึ่งนะ
อ่ะ
35